ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะเด็กๆสามทับสามเจอกันอีกแล้ว โดยเฉพาะทุกๆวันศุกร์ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าศุกร์ก็คือศุกร์หรรษาหรรษาไหมคะ หรรษาเพราะดูแต่ละคนแล้วทั้งชุดนักเรียนทั้งชุดพละน่าจะหรรษาตั้งแต่เช้า อันนี้เรามองข้ามกันไปเด็กๆคงมีเหตุผลของตัวเองนะคะ ด้วยสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ต้นของเดือนกันยา เดือนกันยาเป็นเดือนสุดท้ายของเทอมหนึ่งกำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นพี่ม.ปลาย บางคนอาจจะเข้าสู่สายอาชีพ เด็กๆหลายคนน่าจะมีแนวทาง เหมือนที่ครูบอกเสมอๆ นายพลครูไปไหนนะวันนี้อ๋อนายพล จากที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเทอมนะคะ เราพูดเรื่องการวางแผนการศึกษาต่อ หลายคนรู้ตัวเองแล้วแหละว่าอยากจะประกอบอาชีพอะไร หลายคนอาจจะยังสับสน หลายคนอาจจะยังติดเพื่อนอยู่ วันนี้เด็กๆอาจจะต้องใช้ข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจนิดนึง ข้อมูลเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น เด็กๆเราจะลองวิเคราะห์ในการเรียนในระดับ ที่สูงขึ้นจากชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจะมีกี่สายคะ เด็กๆว่ามีกี่สาย มีกี่สาย สี่ มีสี่ มีสี่อะมีอะไรบ้าง ใครว่ามีมากกว่าสี่หรือมีน้อยกว่าสี่ เด็กๆเดาสิคะ มีกี่สายที่เรารู้จัก กี่สายที่เรารู้จัก สี่สายที่เรารู้จัก สายที่หนึ่ง สายวิทย์คณิต ใช่ไหม เราเราเรียกว่าอันนั้นเป็นสายการเรียนหรือแผนการเรียน แผนการเรียน แต่ถ้าสายการเรียนเช่น สายสามัญอ่ะพอครูพูดแบบนี้สายสามัญ นอกจากสายสามัญแล้วยังมีสายอะไรอีกคะ สายอาชีพ สายที่หนึ่งสายสามัญ สายที่สองสายอาชีพ สายที่สามถ้าใครอยากจะรับราชการเลยไปเป็น ทหารอ่ะไปเรียนทหารนะคะ ซึ่งทหารเนี่ยเขาจะมีข้อมีคุณสมบัติบางอัน เช่นทหารช่าง ดุริยางค์หรือแม้กระทั่งนักเรียนเตรียมทหาร และสำหรับสาวๆล่ะ ถ้าไม่ได้เป็นทหาร มันมีอะไรให้เราเป็นทางเลือกของเราไหม นาฏศิลป์อ่ะเพิ่มเติมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ โรงเรียนเกี่ยวกับโรงโรงเรียนที่เป็นช่างไฟฟ้า อันนี้เป็นรัฐวิสาหกิจเนาะ วันนี้เด็กๆมีความรู้พื้นฐาน แต่เรื่องการตัดสินใจเราอาจจะตัดสินใจตามลำพังไม่ได้ เพราะหนูยังอยู่ภายใต้การปกครองของ ผู้ปกครอง แต่หนูอาจจะมีข้อมูลในการไปพูดคุยกับผู้ปกครองว่าหนูเรียนจบม สาม หนูอยากจะไปสายนั้นอยากจะไปสาย นี้ การที่เราจะไปคุยเด็กๆต้องมีข้อมูลค่ะ วันนี้เรามาดูข้อมูลกันนะคะ การวางแผนการเลือกศึกษาต่อ หนึ่ง สถานที่ที่หนูจะไปเนี่ย เนาะพูดเรื่องเงินก่อนเลย เขามีทุนการศึกษาให้ไหม ทำไมพูดเรื่องทุนการศึกษา เพราะเมื่อเช้าโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรคะ มอบทุนปัจจัยพื้นฐานไหนใครได้บ้างโชว์หน่อย เศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นแล้ว ผู้ปกครองมารับหรือหนูรับเองลูก ผู้ปกครองมารับนะคะ ในหลายๆสถานศึกษาจะมีทุนให้แก่นักเรียนนักศึกษา เพื่อลดค่าใช้จ่ายเนาะ เพื่อช่วยเหลือไม่ใช่ลด เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่าย สถานที่นั้นมีทุนการศึกษาให้เราไหม กิจกรรมในการเรียนการสอนของสถานที่นั้นๆ มันตอบโจทย์เราไหม หลักสูตรของเขา คุณภาพของสถานศึกษา อะไรนะ การขออ่ะสุดท้าย อันนี้จะเป็นคำสุดท้าย โอกาสที่เราจะไปศึกษาต่อบางคนบอกว่าเรียนโรงเรียนนั้น และโอกาสที่จะเข้าเหมือนเหมือนที่พี่ๆเขาพูดกันว่า ถ้าเรียนโรงเรียนที่มีชื่อเสียงจะมีโควต้า อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ และการประกอบอาชีพในอนาคต แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ เรายังอยู่ในการปกครองของพ่อแม่ผู้ปกครอง หนูตัดสินใจลำพังไม่ได้ หนูจะต้องได้รับคำปรึกษา ได้รับคำยินยอม การยินยอมจากผู้ปกครอง เพราะผู้ปกครองเป็นคนส่งเสียเลี้ยงดูเรา ทีเนี้ยเราจะสโคปให้มันแคบลงอีกนิดนึงนะคะ ให้มันแคบลงอีกนิดนึงว่า โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่มีการศึกษาในสายสามัญคือม สี่ ม ห้า ม หก เด็กๆคะโรงเรียนของเราพี่ม สี่ ม ห้า ม หก หนูทายซิ พี่ๆเขามีแผนการเรียนอะไรกันบ้าง แผนยอดฮิต แผนยอดฮิต แผนที่หนึ่งคือ วิทย์คณิต เราชอบไหม คนที่จะวิทย์คณิตแสดงว่าพี่เขาหรือคนที่เรียนสายเนี่ยมุ่งหวังจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับ สายสุขภาพ มีอะไรบ้างคะสายสุขภาพ หมอ อะไรอีก พยาบาล เภสัช อะไรที่ทำฟัน ทันตแพทย์ และอะไรที่เป็นดูแลสัตว์ สัตวแพทย์ ถ้ากลุ่มเนี้ยยังมีเพิ่มเติมอีกนะ มีเทคนิคการแพทย์ มีนักกายภาพบำบัด เหล่านี้คือพี่จะต้องเรียนสายวิทย์คณิต แต่โรงเรียนเรานอกจากวิทย์คณิตแล้วยังเปิดแผนอะไรอีกคะ ศิลป์คำนวณก็คือภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์ พี่กลุ่มนี้ก็มีความสามารถอีกเก่งทั้งคำนวณเก่งทั้งภาษา กลุ่มเป้าหมายของพี่ พี่อาจจะอยากเรียนบัญชี หรืออาจจะอยากเป็นล่ามที่ต้องใช้ภาษาในการสื่อสารก็ได้ โชคดียิ่งกว่า เพราะโรงเรียนของเราเปิดอีกหนึ่งแผนก็คือ ศิลป์ภาษา โรงเรียนเราศิลป์ภาษาคือเน้นอะไรกับอะไร ภาษา จีน แล้วก็อีกห้องหนึ่งภาษา ญี่ปุ่น เด็กๆได้เรียนจีนไหมคะ ได้เรียน เพราะอะไร เพราะโรงเรียนตอบสนองความต้องการของชุมชน ด้วยโรงเรียนเราอยู่ใกล้ เขตอุตสาหกรรมนะคะ อยู่ใกล้เขตอุตสาหกรรม แน่นอนวิชาภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐาน จีนญี่ปุ่นเข้ามาเสริม เด็กๆม.ต้นได้เรียนเสริมในวิชาภาษาจีน วันข้างหน้าลูกอาจจะชอบ ลูกอาจจะไปแบบศึกษาเพิ่มเติม กลับมาทำงานบริษัทนักลงทุนชาวต่างชาติส่วนใหญ่ในที่นี้ก็คือจีน เด็กๆมีความสามารถไปเป็นล่ามไปแปลภาษาหรือเป็นเลขาเป็นอะไรต่างๆ อันเนี้ยรับรองว่าถ้าหนูมีความสามารถหนูไม่ตกงานนะคะ ทีนี้นอกจากสามแผนการเรียนในโรงเรียนของเรา ยังมีการศึกษาอย่างอื่น เช่นสายอาชีพ ดูจากผู้ชายวันนี้ผู้ชายไม่ค่อยโต้ตอบกับครูแต่อยากฟังเสียงผู้ชายจัง ถ้าลูกบอกว่าอยากปฏิบัติไม่ชอบนั่งเรียนทฤษฎีจำไม่ได้ ไปเลือกในสายอาชีพ เดาสิคะ ลองใช้ความรู้พื้นฐานของเรา สายอาชีพเนี่ยเขาเปิดแผนกอะไรบ้าง ช่างกลโรงงาน อะไรอีก ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ ผู้ชายอย่างเดียวเรียนหรือว่าผู้หญิงก็ไปเรียนได้ ผู้หญิงเรียนได้ไหม แล้วมีอะไรที่เป็นของผู้หญิงไหม บัญชี อะไรอีก การโรงแรม มีการโรงแรมก็ต้องมีอะไรอีก การท่องเที่ยว โอเค วันนี้เด็กๆอาจจะอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยทุกคนตอบกันเบามาก เดี๋ยวเด็กๆจะทำกิจกรรมหนึ่งอย่าง ในกิจกรรมนั้นให้จับคู่นะคะ ให้เราจับคู่กับเพื่อนที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหน ครูจะแจกกระดาษให้มาดูกิจกรรมของเรา จากที่เด็กๆช่วยกันตอบเมื่อสักครู่นี้ออมเสียงไม่เป็นไร เข้าใจได้ว่าเป็นอย่างเข้าเข้าใจ อ่า นี่ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆจะลองช่วยครู ลองช่วยครูคิดสะท้อนความคิดของเด็กๆนิดนึง บางคนอาจจะไม่เก่งพูดแต่หนูเก่งคิดนะคะ เดี๋ยวเราช่วยกันวิเคราะห์นิดนึงว่าความแตกต่างระหว่างสายสามัญกับสายอาชีพ ในแนวคิดของเด็กๆและเพื่อนคู่บัดดี้มันมีลักษณะออกมาเป็นอย่างไร มีหนึ่งคนที่ไม่มีคู่เพื่อนจะขยับมาไหมคะ ข้างหลังจะขยับให้เพื่อนไหมอ่ะเลือกเลือกเลยนะคะอ่ะโอเคนะ หัวข้อช่วยช่วยแจกจะได้เร็วอ่ะหนูไปทางนู้นครูอยู่ทางนี้อ่า เด็กๆดูบนหน้ากระดานนะคะเราแบ่งครึ่งกระดาษแบบนี้เลย จะไปเป็นขาคู่ไหม โอเคอยู่คนเดียวก็ได้ครับ โอเคอยู่คนเดียวได้ แบ่งเพื่อน โอเคใครอยากมีคู่ขยับมาเลยค่ะใครที่อยากอยู่คนเดียวก็ไม่ว่ากัน คู่ไหนยังไม่ได้ไปงานอีกไหม คู่ไหนยังไม่ได้ไปงานอีกไหมคะ อ่ะหัวข้ออยู่ที่ ตามนั้นเลยเราจะใช้กระดาษแนวตั้งและแบ่งครึ่งพับกระดาษเนาะ โอเค เด็กๆสามารถ เด็กๆสามารถออกแบบการวาดต่างๆแต่ครูขอแค่ชื่อกิจกรรมเดียวก็คือคิดวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างสายสามัญกับสายอาชีพตามแนวคิดของเราและคู่บัดดี้ นะคะเราจะใช้เวลาไม่นานนะคะกิจกรรมนี้เราจะใช้เวลาไม่นานขอเพียงเจ็ดนาทีพอแล้วในเจ็ดนาทีขอ ตัวอย่าง อ่าขอตัวอย่างขอตัวอย่างการนำเสนอ อ่ะ โอเคนะ เด็กๆอ่ะเริ่มเลยนะคะในช่วงเวลานี้ครูอาจจะเดินให้ไปใกล้ชิดนักเรียนบ้าง อ่ะครูอาจจะเดินไปใกล้ๆครูอาจจะเดินไปทักทาย อ่ะ หัวข้อของงานวันนี้คือคิดวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างการเรียนในสายสามัญกับสายอาชีพเรามาลองฟังแนวคิดของเด็กๆดูซิ อ่ะเราจะมาลองฟังแนวคิดของเด็กดูว่าหนูอาจจะมีอะไรที่แบบเฮ้ยทำให้ครูมหัศจรรย์ใจคิดได้มากกว่าที่ครูให้คำแนะนำก็ได้เหล่านี้ เหล่านี้จะเป็นข้อมูลให้เราประกอบการเลือก สายการเรียนนั่นเอง นะคะเด็กๆจับคู่ช่วยกันระดมความคิดได้เลย อ่า เราจะใช้เวลาประมาณเจ็ดนาที อนุญาตให้เด็กๆนำโทรศัพท์ขึ้นมาสืบค้น อ่า นะคะขออนุญาตวันนี้อนุญาตเป็นกรณีพิเศษ ขึ้น ขึ้นไหนขึ้นจะขึ้นอ่าอันนี้ อันนี้สาย สามัญอันนี้สายอาชีพได้หมดค่ะ โอเค นะคะวันนี้อนุญาตให้เด็กๆใช้โทรศัพท์ในการสืบค้นข้อมูล อ่าเราช่วยกันหรือจะเป่ายิงฉุบ อ่าจะเป่ายิงฉุบคนหนึ่งทำสายสามัญคนหนึ่งทำสายอาชีพเอาไหมเป่ายิงฉุบไหม อ่าเป่ายิงฉุบอ่าเป่ายิงฉุบเลยใคร ใคร ใครชนะทำสายสามัญ โอเค อ่านะคะ เด็กๆสามารถใช้โทรศัพท์ในการสืบค้นข้อมูลประกอบการทำใบงานได้นะคะ เด็กๆสามารถใช้โทรศัพท์ในการสืบค้นเพื่อนของเราคือ buddy ให้มองว่าเพื่อนคือ buddy ไม่ใช่มิจฉาชีพนะ ข้อดีและข้อจำกัด ข้อดีและข้อจำกัดในการเลือกอาชีพ เพราะทุกอย่างดีหมดเลยเหมือนเมื่อเราเคยให้ข้อมูลกันไปแล้วแต่ครูขอฟังเสียงสะท้อนของเด็กๆนิดนึงบางทีเด็กๆอาจจะคิดได้แต่เราไม่กล้าที่จะพูดกับผู้ปกครองใช่ไหมคะเหล่านี้ เหล่านี้จะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เราจะใช้เหตุและผลในการไปเจรจากับผู้ปกครอง หลายคนไม่กล้าพูดเพราะผู้ปกครองคาดหวัง อ่าหลายคนไม่กล้าพูดตรงๆการที่เราจะสื่อสารกับผู้ปกครองเด็กๆต้องไม่ใช้อารมณ์แต่เราจะหาเหตุผลที่มีความน่าเชื่อถือ เนาะ เราจะใช้เหตุผล พูดคุยกับผู้ปกครองด้วยเหตุผลว่าทำไมหนูถึงอยากไปเรียนสายนั้นทำไมหนูอยากเลือกแผนการเรียนแบบนี้ อ่ะ ขออนุญาตขึ้นเวลาให้เด็กๆดูได้ไหม ผ่านไปแล้วสองนาที เด็กๆจะเหลือเวลาประมาณห้านาทีนะคะ เด็กๆจะเหลือเวลาประมาณห้านาทีหนูจะใช้ดินสอใช้ปากกาหรือจะใช้สีครูไม่ได้ว่าไม่สกัดกั้นความคิดของแต่ละคนแต่ให้ทั้งคู่ช่วยกันหาแนวทาง ช่วยกันหาแนวทางร่วมกันอยากตกแต่งแบบไหน เด็กๆอยากเพิ่มเติมอยากตกแต่ง ครูระบุเพียงแค่หัวข้อกิจกรรม เยี่ยมมาก โอเค ครูระบุเพียงหัวข้อกิจกรรมนะคะ เด็กๆจะใช้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตใน ChatGPT ไม่ว่ากัน แต่นำข้อมูลนั้นมาปรับให้เป็นข้อมูลตัวเองนิดนึง เราไม่ว่ากันนะคะเด็กๆนำข้อมูลที่สืบค้นมา นำมาวิเคราะห์และนำมาปรับให้เป็นแนวคิดของตัวเอง โอเคครูเห็นหลายคู่ไปโลดแล้วเพราะมีวิธีการบริหารเวลา มีวิธีแบ่งกันทำงาน อ่า การทำงานร่วมกับผู้อื่นคือการฝึกให้เด็ก รู้จักยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง อ่ะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นจะฝึกให้เรามีการยอมรับความเห็นและผลนะคะเรียนรู้ที่จะอยู่กับผู้อื่น เหลือเวลาอีกประมาณสี่นาทีนะคะอีกสี่นาที อ่า มีหลายคู่เร่งมือเด็กๆคะที่ครูบอกว่า อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ เพราะครูพยายามที่จะสอนเด็กๆเสมอโทรศัพท์มีประโยชน์ค่ะผู้ปกครองลงทุนซื้อให้ ให้เราสืบค้นงานที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียน นะคะ เหล่านี้มันน่าจะคุ้มค่าเหนื่อยของผู้ปกครอง จับคู่กันทำงาน อ่าตอนนี้ลายมือไม่สวยไม่ซีเรียสขอข้อมูลให้เป็น อ่าขอข้อมูลก่อน อ่าวันนี้ขอข้อมูลก่อนเพื่อเราจะนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เป็นไงบ้างคะหนุ่มๆโอเคไหม โอเค โอเคไหม
โอเค
อ่า โอเคข้อมูลแน่น โอเคข้อมูลแน่นอ่า มีการตกแต่งเข้าสู่กระบวนการตกแต่งแล้วตอนนี้นะคะเข้าสู่กระบวนการตกแต่งแล้ว อีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีนะคะ หนึ่งนาทีขอสุ่ม ขอสุ่มสักคู่หนึ่ง โอเค ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการตกแต่ง มีดอกมงดอกไม้ มีนักลงนักเรียน อ่า มีรูปดาว เพราะเราจะไปให้ถึงเส้นทางค่ะดาว โอเคนะคะ อีกสามสิบวิ อีกสามสิบวิค่ะ อีกสามสิบวิ อ่า มีหลายคนเสร็จแล้ว เรียบร้อยไหมโอเคไหม โอเค โอเค ตอนนี้มีการเปลี่ยนข้อมูลไปเหมือนเพื่อนอีกหนึ่งคน เมื่อกี้ฉันทำแล้วรอบนี้เธอทำบ้าง เป็นการผสมผสานความคิด โอเคไหมคะ เด็กๆคะ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการสรุป หนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้ายจะเข้าสู่ขั้นตอนการสรุป ตอนนี้มีคู่ไหนเรียบร้อยแล้ว ยกมือหน่อย มี ยกมือหน่อย เหมือนกำลังจะยก ยกไม่ยก มีคู่ไหน มีคู่ไหนหันมาสบตากับครู ยกมือหน่อย โอเค ยกมือน้อยๆก็ยังดี อ่ะ มา คู่ที่เรียบร้อย เดี๋ยวเชิญคู่ที่เรียบร้อย โชว์ผลงานหน้าห้องให้ครูหน่อยค่ะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวโชว์ โชว์ผลงานหน้าห้อง เด็กๆดูนะ เขาใช้เทคนิคไหนทำออกมาเร็วมากนะคะ อ่า อ่ะ อันนี้ อันนี้โชว์ผลงานหน้าห้อง อ่านเองหรือให้ครูอ่าน ให้ครูอ่าน อ่ะ ให้ครูอ่าน กิจกรรมคิดวิเคราะห์ความแตกต่างการเรียน หนูคือชื่ออะไรคะ
นายปัญญาพิมพ์ การะเกตุ
และบัดดี้คือ
ปฏิภาณ สิงหาดี
อ่า คู่นี้เป็นคู่ที่หนึ่งนะ เพื่อนบอกว่าข้อดีของสายสามัญคือ พื้นฐานความรู้รอบด้าน โอกาสในการศึกษาต่อ มีทักษะทางวิชาการ มีการแข่งขัน มีการสอบต่างๆ ส่วนข้อจำกัดก็คือเน้นทฤษฎีมากไป อันนี้เห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยเหมือนกับหลายคน ห้องเรียน อย่างนอ ห้องเรียน อะไรอ่านไม่เห็นแล้วอ่านช่วยหน่อย
ต้องเรียนต่อถึงจะมีโอกาสทำงาน
อ๋อ ต้องไปเรียนต่อถึงจะมีโอกาสทำงานที่ดีและมีค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา อันนี้คือสายสามัญ เดี๋ยวเด็กๆเพิ่มเติมนะคะ ใครที่แตกต่างเดี๋ยวเราออกมา ส่วนสายอาชีพข้อดีขอเสียงหน่อย อ่านอ่านให้หน่อย ครูตัวเล็กครูอ่านไม่เห็น
ข้อดี ได้ทักษะวิชา ได้ทักษะวิชาชีพตรงสาย
อืม
ทำงานได้เลยหลังเรียนจบ ประสบการณ์ปฏิบัติจริง มีโอกาสหารายได้ระหว่างเรียน เหมาะกับคนที่ชอบลงมือทำ ใช้เวลาเรียนไม่นาน
และข้อจำกัดของสายอาชีพล่ะคะ
โอกาสเรียนต่อมหา วิทยาลัยน้อย มีความรู้รอบด้านน้อยกว่า งานบางประเภทรายได้ไม่สูง การแข่งขันในตลาดแรงงานสูง
อ่ามีใครเพิ่มเติมจากตรงนี้ไหมที่เพื่อนบอกเพื่อนเป็นคู่แรกที่ออกมาทำไงดีชื่นชมเขาด้วยกันปรบมือโอเคขอบคุณค่ะคู่ต่อไปอีกสักหนึ่งคู่ขอมีอีกสักหนึ่งคู่ไหมคะน่าจะคู่ข้างหน้าสบตากับครูอ่ะขออีกหนึ่งคู่เผื่อจะเพิ่มเติมเผื่อจะเพิ่มเติมที่แตกต่างจากของเพื่อนอ่ะเชิญคู่ข้างหน้าหน่อยงานไม่สวยไม่เป็นไรเราเน้นเนื้อหาในเวลาที่กระชั้นชิดขอเสียงด้วยนะเดี๋ยวครูอ่านแล้วอ่านไม่เห็นอ่ะโอเคบอกชื่อก่อนบอกชื่อก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปรวพร สุภาพ
อีกคนนึงค่ะ
เด็กหญิงญาณิสัยคำปา
ค่ะ
ข้อดีของสายสามัญสามารถเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ มีโอกาสเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนได้ค่ะ
อืม
สมัครสอบเข้ามหาวิทยาลัยในระบบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนข้อจำกัดเน้นเน้นทฤษฎีมากเกินไป เมื่อเรียนจบระดับม หก หากไม่ได้เข้าศึกษาต่อจะหาทางงานหาทำงานได้ยาก
อ่ะ
ข้อดี มีความหลากหลายของหลักสูตรให้เลือกตามความถนัดค่ะ ได้ฝึกปฏิบัติจริง มีประสบการณ์ทำงานเร็ว ระยะเวลาการเรียนสั้นค่ะ ส่วนข้อจำกัด จำกัดในการเข้าศึกษาต่อระระดับปริญญาตรีบางคณะ ข้อจำกัดในการเปลี่ยนสายงาน แล้วก็มีพื้นฐาน มีพื้นฐานทั่วไปอาจจะไม่แน่นเท่าสายสามัญ
อ่าโอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยปรบมือให้เพื่อนหน่อยโอเคค่ะด้วยเวลาอาจจะกระชั้นชิดแล้วเวลาอาจจะหมดก่อนนะคะเดี๋ยวครูสรุปเพิ่มเติมนิดนึงข้อดีของสายสามัญคือเด็กๆอาจจะมุ่งเข้าในสายเฉพาะทางหรือที่เรียกว่าเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยได้ทั่วประเทศเลยแล้วก็มีช่องทางของอาชีพโดยเฉพาะใครสนใจสายสุขภาพแต่ข้อจำกัดล่ะคือเน้นการเรียนทฤษฎีพอเป็นสายอาชีพข้อจำกัดของสายอาชีพก็คือบางมหาวิทยาลัยเขาก็จะระบุว่าต้องมาจากสายสามัญนะเพราะฉะนั้นเด็กสายอาชีพก็จะไปเน้นเกี่ยวกับสถาบันเทคโนโลยีต่างๆทั้งสามขจรและบางมหาวิทยาลัยเท่านั้นแต่ข้อดีคือหนึ่งเด็กเรียนสายอาชีพจะมีทักษ ษะการทำงานติดตัว ระหว่างเรียนอาจจะมีราย มีรายได้เสริม วันนี้อาจจะหมดเวลาก่อน งานหลายๆคน ครูเห็นแล้วแหละ งานหลายคนทำไปได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือเพียงตกแต่ง ฝากไว้เป็นการบ้านได้ไหมคะ อ่ะ ฝากไว้เป็นการบ้านเนาะ อ่ะ มาสรุปเนื้อหาสุดท้าย ใบงานพักก่อน เด็กๆมาสรุปเนื้อหาสุดท้ายว่า วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง สายการเรียน สายการเรียนที่หนึ่งคือ สาย สายสามัญ แถวนี้ตอบแล้ว สายการเรียนที่สอง อ่า แถวนี้ก็ตอบแล้ว สายที่สาม สายทหารตอบแล้ว สายที่สี่ นาฏศิลป์ โอ้เก่งมากตอบกันแล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลยังเหลือสองสาวยังไม่ได้ตอบให้เขาตอบดีไหม อ่า สองสาวเขายังไม่ได้ตอบ วันนี้กิจกรรมที่เราทำคือเรื่องอะไรคะ วิเคราะห์
การวิเคราะห์
อ่า วันนี้เราถือว่าเราสรุปผลสรุปเนื้อหาการเรียนไปแล้วนะคะ การบ้านของใครที่ยังต้องการการตกแต่งเพิ่มเติม ฝากไปแต่งเติมแล้วเดี๋ยวค่อยนำส่ง ใครเสร็จแล้วพร้อมส่งส่งได้เลย โอเคเนาะ วันนี้ได้ความรู้ไปพอสมควร ประกอบการตัดสินใจโดยขอคำปรึกษาจาก ผู้ ผู้ปกครอง อ่ะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ